รอดปาฏิหาริย์สาวขับรถตามรถบรรทุกล้อหลุดพุ่งใส่เต็มหน้า รถพังยับ แต่คนขับรอดปาฏิหาริย์ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ วินาทีชีวิตนะคะ สาวขับรถเก๋งนะคะ ตามรถบรรทุกจู่ๆนะคะ ล้อหลุดพุ่งใส่รถเต็มหน้าเลยนะคะ รถพังยับนะคะ แต่ว่าคนขับนี่ค่อยๆประคองรถจอดนิ่งแล้วก็โทรแจ้งตำรวจนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่นะคะ ตำรวจสภ.ห้วยไร่นะคะ ได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถบรรทุก ล้อหลุดพุ่งใส่รถยนต์นะคะ มีผู้ได้รับบาดเจ็บบริเวณหลักกิโลที่ 360 ทางหลวงหมายเลข 11 หมู่ 5 ตำบลห้วยไร่ อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่นะคะ เจ้าหน้าที่รีบไป ตรวจสอบนะคะ พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ ที่เกิดเหตุนะคะ เป็นลักษณะโค้งขึ้นเขาพบรถยนต์โตโยต้า CHR นะคะ สีแดงทะเบียนกไก่ชชิง 5995 อุตรดิตถ์นะคะ ได้รับความเสียหายบริเวณฝากระโปรงรถนะคะ และก็กระจก หน้ารถฝั่งคนขับพังยับเยินเลยนะคะ โดยมีคนขับคือนางสาวสุธามาศอายุ 37 ปี ชาวจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ได้รับบาดเจ็บบริเวณใบหน้านะคะ ดั้งจมูกหักนะคะ เจ้าหน้าที่ เลยนำส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเด่นชัยนะคะ จากการสอบถามนะคะ รถยนต์คันดังกล่าวขับตามรถบรรทุกพ่วง 10 ล้อนะคะ ทะเบียน 88-5009 นครราชสีมานะคะ ขับรถมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุนะคะ แต่บังเอิญล้อซ้ายของรถพ่วงเกิดหลุดออกมาพุ่งใส่รถยนต์ที่ขับตามมาอย่างแรงนะคะ จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนะคะ หลังเกิดเหตุนะคะ คนขับรถบรรทุก ก็ยังขับต่อไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าคนขับรถ CHR นะคะ ก็ตั้งสติพยายามประคองรถนะคะ จอดชิด เกาะกลางถนนนะคะ แล้วก็โทรแจ้ง 191 ให้มาช่วยเหลือนะคะ ส่วนรถบรรทุกก็ยังขับต่อไปนะคะ มุ่งหน้าไปที่จังหวัดเชียงรายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางตำรวจนะคะ เมื่อมีคนแจ้งเหตุเข้ามาก็ได้สกัดจับรถบรรทุกดังกล่าวไว้ ได้ในบริเวณ จุดตรวจแพร่ธรรมารามนะคะ ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 10 กิโลเมตรนะคะ จากการสอบสวนนายสุภกร ชาวจังหวัดนครราชสีมานะคะ ให้การว่าเขาขับรถพ่วง 10 ล้อนี่นะคะ มาจากจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ไปขนหินที่จังหวัดเชียงราย ระหว่างทางไม่รู้เลยว่าเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ ส่วนรถบรรทุกนั้นมีเพียงประกันภัยชั้น 3 เท่านั้นเบื้องต้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็คุมตัว ไปดำเนินคดีต่อไปนะคะ นี่เลยนะคะเขาเรียกว่าอย่างนี้รอดปาฏิหาริย์นะคะรถพ่วงขับไปโดยไม่รู้ว่าล้อหลุดออกมาโดนรถคันอื่นที่ตามหลังมานะคะ นี่เลยนะคะบรรดาคอหวยเห็นเป็นเรื่องแปลกรอดปาฏิหาริย์นะคะก็ส่องทะเบียนรถนะคะ รถทะเบียนรถ ที่ได้รับอุบัติเหตุล้อรถพ่วง10ล้อกระเด็นมาโดนนี่นะคะคือกไก่ชชิง5995นะคะ ในขณะที่ รถพ่วงทะเบียนนี้เลยนะคะ 88-5009 นะคะ นี่เลยนะคะส่วนตัวพ่วงนะคะรถพ่วงก็คือ 87-8157 นะคะดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ระมัดระวังนะคะก่อนออกรถก็เช็คสภาพรถให้ดีนะคะไม่งั้นก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นแบบนี้นะคะโชคดีที่ยังไม่มีใครเสียชีวิตนะคะแต่ว่าก็ต้อง ชดใช้ค่าเสียหายนะคะนี่เลยนะคะสวัสดีค่ะก็ระมัดระวังนะคะ